Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
3K จัดให้ มาแล้วครับ เดี๋ยวลงมาดูนะครับ
ครับแต้มที่สองของนี้เช่าครับมาเบิ้งโตตัวนี้ครับนกหยังกันแท้ นกเอี่ยงคือนกเขาไฟว่างันได้แรกตัวแต้มแรกได้นกเขาไฟครับมัน แต้มแรกนกเขาไฟครับแต้มนี้นกหยังกับบ่ฮู้ครับผมเดี๋ยวลงมาเบิ้งกันครับแต่ว่าเพนียดลั่นแล้วครับผมดิ้นอยู่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ดิ้นอยู่ครับเดี๋ยวลงมาเบิ้งตัวตนกันครับ ครับ เดี๋ยวผมเบิ้งก่อนครับ ดิ้นบำๆอยู่ครับ โอ้น่าจะเป็นนกเขาใหญ่ครับผม โอ้ย้อนแสงหน่อยหน่อยนึงครับผมเดี๋ยวว่างโทรศัพท์แป๊บนึงครับ ครับแต้มสองของนี่เชานกเขาใหญ่ครับ นกเขาใหญ่ครับ ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
เอาเอาเอาครับเอา โอ้ยมวนครับผม เอาครับเอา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 ครับผมมาเล่นตลกหรือมาตอนหกเนาะ
เอาป้าเรา
ยังไงครับผมโอ้
แน่นอน
เออ
นึกว่าจะมาเหยียบ
เอาครับเดี๋ยวเบิ่งตัวตนครับจะแสนกลับมาแล้วแต้มสอง ครับ
ไอ้คุกเพื่อนคน ขี้ดื้อนะตัวนี้โอ้ขี้ดื้อครับ
ขี้ดื้อขี้ดื้อครับผม
ไปแล้วมันกลับมาติดอีกก็เก่า
เอา หลุดพะเนียดไปเทียนึงแล้วครับ
รถปะเนี่ยกลับมาคือเก่าไหม
อาจารย์หันไปเอามาเบิ่งตัวตนนะเพื่อน เต้นเต้น
คนล็อกไปแล้ว
เอาครับ นี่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  รถ รถวางเลยพี่รถ โอ้มวนมวนมวนครับมวน เอาแล้วครับแต้มเสมอมาแล้ว เอาครับเดี๋ยวไปเบิ้งตัวตนของเจ้านี่เช่าครับผม
ตัว งับอยู่นกงับอยู่ งับอยู่โดด เอาไปลูกเขาตีจัน ไปอย่าแตะเบิ้งใกล้ผมยังมันลันดอกเอาไปแตะเบิ้ง ปักเอาไปแตะเบิ้งแตะก้อนน่ะ ดูเอาไปแตะก้อนเบิ้งกันน่ะ ลั่นมันน่ะ
เครื่องรถที่นี่
ขึ้นไปแตะเบิ้งมันทำงานมันน่ะต้องทดสอบเบิ้ง มันทำงานบ่จะปิงกันน่ะ ไปโดดขึ้นไป
นกปลาอยู่นะครับ อยู่กับชาญเลยครับผม
เอาทดสอบบ้างทดสอบ หนึ่งสองทดสอบ บอกเอ้ยยับเข้าไปนั่นยับแล้วยับแล้วไว้แล้วยับ โดดมานี่ โดดยังไงก็โดด
นก รู้จักพะเนียดบ่นก
บ่รอด บ่
แดนเหนียว
นกมัน เคยแต่ว่ามันโดดมันระแวงคือ มันคือว่า จังหวะลีลาและจังหวะเบิ้ง
เบิ่งนกมันตื่นๆไหมนกปลาไหม
นั่นแขนเห็ดแล้วเอ้าเขาตีวันนี้มึง
แสนเห็ดแล้ว
แขนเห็ดแล้ววันนี้แขนเอินแล้ว
แสนเห็ดแล้ว โดดบัดนี้นะครับ
นั่นเรียบร้อยวะ
เรียบร้อยครับผม ไปจัน เอา เฮ็ดดีแต่ว่า
ครับเจ้าโคกจัดแล้วครับผม นี่ครับนี่ครับเจ้าโคกจัดแล้วครับ หมูอยากไงกุ๊บเลยคน นี่ยังล่ะพูดน่ะเจ้าโคกครับผมเจ้าโคกพูดน่ะ
ยังล่ะ
เสียงเจ้าโคกครับโอ้เสียงไหม เบิ่งครับโอ้ดินดำบามเลย
เสียงซ้ำไหนล่ะจาน
เบิ่งเอาลงมาครับนี่ครับโอ้เบิ่ง พูดน่ะ เจ้าโคกเจ้าโคกขนสะเลยครับโอ้หมานแล้วครับหมานแล้วเจ้าโคกจัดแล้วครับเตรียมแล้วครับผม
เตรียมเลยครับ บักนี่เท่ามาใส่เอานกเขาให้นกหยัง บ่เอาน้ำเขาบ่
นี่เจ้าบ่ โอ้นี่เจ้าอัน อยู่บนละไม่เรียก พลาดครับผม
โอ้
เจ้าโคกจัดแล้วครับโอ้ตัวผู้ตัวหยังคืออุกอุกอยู่
ตัวเมียวะ
แม่นบ่
แม่น
อ๋อนี่เจ้าครับเจ้าโคกครับผม จัดแล้วครับเจ้าโคก เอาลุ้นกันยาวๆครับมื้อนี้ ของก็ไม่สามครับไม่สามไม่แรกนี่เช่าพลาดครับอันพะเนียดมันเหลี่ยมโพด <laughs> เหลี่ยมก็ยังหัว ก็ยังนี่โอ้วันหลอดไฟเอาเจ้าโคก
จุ่มกี่ดินเนาะ เอาโคกลองมาลูกเอาจากหน่อยเบิ้ง
โอ้เจ้าโคกหอมมาหอดหมู่บ้านนี่ครับออกมา
ออกจากกล้องจวดเลยครับ
กองก็มาจวดเลยนี่เจ้าโคก
เอาครับลองมึงเอาลูก
เอาเจ้าโคกเต็มแรกมาแล้วครับเจ้าโคกอ่ะ
เอาเบิ้ง เอา
เอาดูกันยาวๆครับเบิ้งเอาเจ้าโคกบ่เอาครับผมฝากไว้ ติดตามด้วยนะครับ
ครับ
รอลุ้นกันยาวๆครับมื้อนี้
เดี๋ยว
แต่แต้มแรกมาแล้วครับแต้มแรกของเจ้าโคกมาแล้วครับ